ล่าสุดครับเหมือนเรอัลมาดริดอุทธรณ์ไม่สำเร็จนะครับที่จะอุทธรณ์ใบแดงของจูด เบลลิงแฮมที่โดนแบนสองนัดครับ หมดสิทธิ์คำสร้อยครับเหมือนไม่สำเร็จ เรอัลมาดริดครับต้องอกหักเมื่อแพ้ในการอุทธรณ์โทษแบนสองนัดของจูด เบลลิงแฮมที่ใช้คำหยาบคายด่าผู้ตัดสินมอนเตโรนะครับ กองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างเบลลิงแฮมครับถูกใบแดงโดยตรงในครึ่งแรกของเกมที่เสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง เกมลาลิกาสเปนเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฉะนั้นของมอนเตโรผู้ตัดสินในสนามครับก็ระบุรายงานการแข่งขันนะครับบอกว่าเบลลิงแฮมพูดคำว่า fuck you ใส่เขา ซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลสเปนลงโทษแบนสองนัดให้กับเบลลิงแฮมทันที โดยข้อหามีทัศนคติดูหมิ่นหรือไม่เกรงใจผู้ตัดสิน เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงโทษตามที่เขาได้รับมอบหมายนะครับ หลังการแข่งขันเบลลิงแฮมก็กล่าวว่าเขาไม่ได้ดูหมิ่นผู้ตัดสินเลยครับแต่เป็นการพูดกับตัวเองมากกว่าไม่ได้ไปด่าผู้ตัดสิน มาดริดเนี่ยบอกกับคณะกรรมการอุทธรณ์ของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนว่าเบลลิงแฮมพูดคำว่า fuck off ไม่ใช่ fuck you แต่คณะกรรมการกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องเนื่องจากไม่สามารถยืนยันได้ว่าเบลลิงแฮมพูดแบบนั้นจริงๆตอนนี้เขาจะพลาดเกมเจอกับกิโรนาในวันอาทิตย์นะครับและเกมไปเยือนเรอัลเบติสในวันที่สองมีนาคมก็ถือว่าหมดสิทธิ์คำสร้อย อุทธรณ์โทษแบนเบลลิงแฮมไม่สำเร็จนะครับสำหรับทางเรอัลมาดริดก็ต้องรับโทษแบนไปโดยปริยายในเกมลาลิกาสเปนเนาะ เข้าใจช่วยแล้วกันนะครับ อีกคนก็บอกว่า fuck you นะ แต่อีกคนก็บอกว่า fuck off ผมพูดว่า fuck off ผมไม่ได้พูดว่า fuck you ไงแต่ผู้ตัดสินก็หาว่าผมเนี่ยไปว่าไปด่าเขาไป ดูหมิ่นเขานะครับ ไปดูกันที่เป๊ป กูเดล่ากันต่อนะครับกุนซือหัวใสของแมนซิตี้นะครับ มีรายงานบอกว่าทาง แมนซิตี้ครับเหมือนจะต้องโละนะครับเจ็ดแข้งนะครับจะสร้างทีมใหม่นะครับโอ้โหแมนซิตี้จะถ่ายเลือดใหม่ รายงานข่าวล่าสุดจาก Daily Star ครับบอกว่าทางแมนซิตี้ครับเตรียมโละแข้งชุดใหญ่ในทีมเนี่ยเจ็ดคนรวดนะครับพร้อมกับสร้างทีมใหม่เพื่อลุยในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก แมนซิตี้เพิ่งผิดหวังตกรอบเพลย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังแพ้ต่อเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อหก ทำให้ตอนนี้ทีมเหลือลุ้นแค่ถ้วย เอฟ เอ ครับที่ตอนนี้อยู่ในการแข่งขันรอบที่ห้าขณะที่พรีเมียร์ลีกรั้งอันดับสี่ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงไกลถึงสิบเจ็ดคะแนนหลังผ่านไปยี่สิบห้าเกมนะครับ จากรายงานของสื่อแดนผู้ดีครับก็บอกว่าแมนซิตี้ครับเตรียมยกเครื่องใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจะปล่อยผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ออกจากทีมถึงเจ็ดคนด้วยกันนะครับ เควิน เดอบรอยน์กับขุนแผนแจ็คกริชตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องบวกกับเรื่องฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปอย่างน่าใจหายครับ ทำให้ทางแมนซิตี้ตอนนี้เริ่มตัดสินใจจะแยกทางกับนักเตะนะครับขณะที่ตัวนักเตะก็มีข่าวต้องการหาทีมใหม่เหมือนกันโดยทางเดอบรอยน์จะหมดสัญญากับทีมด้วยนะครับหลังจบฤดูกาลนี้ ส่วนในรายของอิคายกุดูกันจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับจะโดนปล่อยตัวไปเหมือนกันด้านแบรโดซิวาจอห์นสโตแล้วก็เอเดซอนที่เหลือสัญญาถึงซัมเมอร์สองพันยี่สิบหกและด้วยวัยที่เกินเลขสามไปแล้วเนี่ยคาดว่าสโมสรจะไม่มีการเสนอสัญญาใหม่และจะขายออกจากทีมรวมถึงมาติโอโควาซิชอีกคนหนึ่งนะครับผมโอ้โห ก็เหมือนว่าจะเตรียมโละเจ็ดแข้งชุดใหญ่จะสร้างทีมใหม่ เพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้านะสำหรับทางเป๊ป กูเดล่าแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มาดูกันที่ข่าวสารของเบนจามินเซสโก้กันหน่อยครับโอ้โหหน้าร้อนนี้ว่าไงดีแมนยูครับโอ้โหทางด้านของนักข่าวอย่างแอนดี้มิทเทนนะครับนักข่าวของเดลันติกเนี่ยรายงานบอกว่าแมนยูต้องการคว้าตัวเบนจามินเซสโก้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะ ก่อนที่แข้งสโลวีเนียอย่างเซสโก้เนี่ยจะเปลี่ยนใจต่อสัญญาใหม่กับไลป์ซิกออกไปนะครับ ฉะนั้นของมิทเทนครับได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของ Talk of Devil Talk of the Devil นะครับ Podcast โดยยืนยันว่า แมนยูตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับเบนจามินเซสโก้ดาวยิงของไลป์ซิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนที่เขาจะตกลงเซ็นสัญญาใหม่กับทางไลป์ซิกออกไป ขณะที่อาร์เซนอลเองก็ต้องการคว้าตัวเซสโก้เพื่อเอาเข้ามาตอบโจทย์ศูนย์หน้าของพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับก็มินเทนก็เชื่อว่าแมนยูอาจจะกลับมาล่าตัวเบนจามินเซสโก้อีกครั้งเมื่อจบฤดูกาลนี้ เป็นที่เข้าใจกันว่ามีทั้งไลป์ซิกแล้วก็เซสโก้ครับต่างมีสัญญาลูกผู้ชายต่อกันที่จะปล่อยตัวเขาจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อไปหาความท้าทายใหม่โดยแข้งวัยยี่สิบเอ็ดปีอย่างเซสโก้ครับยิงไปแล้วสิบห้าประตูจากการลงสนามสามสิบเอ็ดนัดในฤดูกาลนี้ เซสโก้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์เนี่ยครับแต่มีข้อกังวลว่าแมนยูจะไม่สามารถคว้าตัวเขามาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้หากไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะว่า ตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่นักเตะหลายๆคนใฝ่ฝันถ้าหากว่าจะย้ายมาอยากไปเล่นบอลถ้วยใหญ่ อยากไปเล่นบอลถ้วยยุโรปถ้าไม่ได้ไปเนี่ย นักเตะก็ไม่อยากจะมานะครับอันนี้เอาตามตรงเลย ส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าใครก็ตามแต่ตอนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกก็ยังดีนะครับ อ่าก็ต้องมารอดูแหละว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะกลับมาเดินดิว อันนี้หรือเปล่าสำหรับเบนจามินเซสโก้นะครับ ฉะนั้นของรูเบนอโมริมบอกว่าขอในลีกก่อนตอนนี้นะฮะอโมริมยอมรับไม่ยังไม่คิดเรื่องไปถึงถ้วยยูโรป้านะครับ ทางด้านของรูเบนอโมริมนะครับผู้จัดการทีมของแมนยูยืนยันว่าการคิดถึงเรื่องการคว้าแชมป์ในตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม แมนยูถูกจับมาพบกับเรอัลโซเซดัดในศึกยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่เพิ่งจับสลากไปครับซึ่งรายการที่พวกเขายังไม่แพ้ใครสักนัดเดียวและผ่านเข้ารอบมาในฐานะทีมอันดับสามของรอบลีกเฟส ยังไงก็ดีครับผลงานในพรีเมียร์ลีกของแมนยูย่ำแย่อย่างหนักและจะต้องไปเยือนเอเวอร์ตันในเกมสำคัญวันเสาร์นี้คือพรุ่งนี้ เมื่อดูถามถึงการคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปของอโมริมครับอโมริมก็บอกว่า ผมแค่อยากเอาชนะทุกนัดเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในพรีเมียร์ลีกเรามีปัญหามากมายให้ต้องสะสางในทุกเกม หากผมโฟกัสกับเกมพบเรอัลโซเซดัดแล้วคิดถึงถ้วยรางวัลมันคงไม่ใช่แนวทางการทำงานที่เหมาะสม ผมแค่อยากเอาชนะในเกมพบเอเวอร์ตันเท่านั้น เมื่อถูกถามว่ากำลังทำงานอะไรบ้างในตอนนี้อโมริมก็บอกว่า บางครั้งคุณไม่ได้รู้สึกถึงพัฒนาการภายในทีมแต่จากนั้นคุณก็มีเกมบางนัดหนึ่งที่มันยากกว่าแล้วคุณรู้สึกว่าเราสามารถเล่นได้เราสร้างโอกาสขึ้นมาได้นั่นคือเรื่องที่ดี ในตอนนี้เมื่อคุณดูเกมต่างๆคุณสามารถเห็นถึงปัญหาได้มากกว่าทางออกมันชัดเจนมากนะ เมื่อเราลงเล่นในบางนัดผมรู้สึกว่ามันมีสิ่งต่างๆและเรามีความสามารถแต่เราก็ต้องมีความสม่ำเสมอด้วย อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของรูเบนอโมริมได้เปิดใจนะครับบอกว่ายังไม่คิดถึง เรื่องถ้วยแชมป์ มันคงไม่เหมาะในตอนนี้ถ้ามาคิดอะไรเงี้ยขอโฟกัสในลีกก่อนเอาผลงานกลับมาดีก่อนได้ไหมนะครับ อ่ะก็ฝากด้วยครับสำหรับ U-Score สามหกห้า เอส ครับ ถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงครับรักล้นใจรางวัลล้นมือนะครับกับ U-Score สามหกห้า ก็แจกในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งถึงยี่สิบแปด นะครับเดือนแห่งความรักก็จัดให้แบบจังๆไปเลยนะครับเนาะ อ่ะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบดึกแบบนี้ครับพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาลองสอบถามอะไรกันได้นะครับอ่าเพราะว่าช่วงนี้ครับ ข่าวสารก็พยายามคัดสรรมาช่วงนี้ข่าวสารกำลังแบบโอ้โหเดี๋ยวบอลเตะเดี๋ยวควันหลงหลังเกมอะไรต่างๆมาเรื่อยๆนะครับเชื่อผมได้เลยนะครับ พยายามติดตามนะฮะขอบคุณครับ